ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับมาแล้วนะครับลาวพัฒนานะครับ อาจารย์อ.ปากน้ำนะครับส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะครับมาให้แล้วนะครับ ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับของท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับ ก็เขาตะเลขติดเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งนะครับบ่เขานะครับ ชุดจับคู่กระลุดไปนะครับพี่น้อง FC ครับผลหวยลาวออก 419528 นะครับ ครับเลขล่างออก95นะครับพี่น้อง FC ครับเราก็มาตามต่อกันนะครับพี่น้อง FC ครับของท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับ ชุดจับคู่นะครับหลุดไปนะครับพี่น้อง FC เขาตะเลขติดเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ3ตัวมาตัว ครับเขาตะเลขเก้านะครับพี่น้อง FC ครับก็มาตามต่อผลงานรอบใหม่นะครับ ครับวันที่ 22นะพี่น้อง FC เนาะพี่น้อง ครับวันที่ 22 นะครับ 22 เดือนมกราคม 2567 นะครับ ลาวพัฒนา ครับของท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับ ครับสายวิ่งสายลูดนะครับพี่น้อง FC เอาเบิ่งผลงานใหม่นะครับ เลขวิ่งเลขลูดนะครับเอาเลขติดเลขวิ่งก่อนครับ3ตัวมาตัวนะครับ ครับเลขติดเลขวินนะครับ มี4มี3มี2ครับพี่น้องพี่ ครับวิ่งเด่นนะครับ เอาวิ่งลูดนะครับพี่น้อง FC วิ่งลูดบนล่างนะครับพี่น้อง FC ครับ4กับ3นะครับของท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับ มาแห้ง4กับ3นะครับ ครับชุดจับคู่นะครับถ้ามาหลัก4นะครับ40นะครับพี่น้อง FC 41นะครับพี่น้อง FC 48นะครับพี่น้อง FC 40 41 48นะครับ ถ้ามาหลัก3นะครับ32ครับ32 34นะครับพี่น้อง FC 36ครับมีชุดกันนะครับ2คู่นะครับกันนะครับ24ครับพี่น้อง FC เอามีเลขเบิ้ลมาพร้อม66นะครับ ครับลาวัน หาวันได้แล้วพี่น้อง FC ลาวันจันทร์นะครับพี่น้อง FC ลาวันจันทร์ที่22นะครับมกราคม 2567ลาวพัฒนาอ.ปากน้ำเลขติดเลขวินนะครับเลขติดนะครับ3ตัวมาตัวหรือว่า3ตัวอาจจะมาด้วยกันนะครับพี่น้อง FC มี4มี3มี2นะครับ ครับเลขวิ่งรูดนะครับเด่นนะครับมี4กับ3นะครับพี่น้อง FC ครับแถว หลัก4นะครับก็มี40 41 48นะครับ หลัก 3 นะครับ มี 32 34 36 นะครับพี่น้อง FC 32 34 36 นะครับ กันนะครับ 24 กับ 66 นะครับพี่น้อง FC ครับก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับ อาจารย์อ.ปากน้ำนะครับเด้อ ที่ส่งตัวเลขแนวทางนะครับ มาให้เซียนนาดี ได้ลงให้พี่น้อง FC เฮาคือเก่านะครับ กับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 22 นะครับ ครับ มื้อนี้วันอาทิตย์นะครับที่ 21 นะครับ มื้ออื่นนะครับวันจันทร์นะครับพี่น้อง FC มีโอกาส ครับ มีโอกาสได้เอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับ พี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอไว้ครับ ครับ ทางช่องก็นำเสนอให้พี่ให้น้องเฮานะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ พี่น้อง FC เฮาเอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับ ใส่ความสามารถเจ้าของนำ เพราะว่าเลขแต่ละอาจารย์เลขวิ่งบ่คือกันนะครับพี่น้อง FC ถ้าพี่น้อง FC มักตัวใดหรือว่าเคยติดตามอาจารย์ใดเดินดีนะครับ พี่น้อง FC เอาไปเทียบเบิ่งนะครับ ถ้ามีเลขวิ่งมาชนกันก็มีโอกาสนะครับ ครับ ส่วนมากนะครับ พี่น้อง FC เฮาวิ่งรูดเอานะครับ ก็จั่งค่อยสิมีโอกาสหลายนะครับ เลขวิ่งเลขรูดนะครับ ถ้าเฮาเจาะเป็นตัวไปก็โอกาสก็พลาดก็ 90% นะครับ พี่น้อง FC ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ